เกงฮาลากีฮาลากีดอกบุดอกเวกว่าละกว่าจิตากสอดสีลาผ้าก็ดีกว่าดอุดอเวที่ทายายุยดตักสอดขายี่หินวด้เไทยรัฐนิวโชว์ตักสอเอาเวกวยเราด้เพคีชีคือคุยคีโคีชีเย่แพุ่กิคีนารีอ่าเบลเบลกับ้าวได้เพเมื่อคืนหลอลุยนารีกัปกปังตกสอดขายหนีเอาเวกวยเวได้ลาคู่ต่อเทเวนดขนลุกพระสามรูปยืนบิณฑบาตพร้อมให้พร แต่เด็วกวัดกลับไม่เห็นคนใส่บาตรแม้แต่คนเดียวงงกันหมดพระคุยกับใครล่าสุดเจ้าอาวาสเผยบวช1 4พรรษาไม่เคยเจอแบบนี้อืมทักกิตากรุนดิไคเนกเกอท้องเวดาสาดเตเวดาเลอฟโอคานิเด,เอ,ด,ด,ดเอร์อาเวฮัดโดโชเวดาเซปา ดอจยเดจนื้สุลหอตาเริอยู่ซคันเนี่ยไม่ดช่นี่กว่าพู้าล้วีนอเทร์โมกว่าวีนอ่เตาเตาตีนปลากราปอกขีโม่ขีกรเกันอาโคตดอนี้นอว่าพู้ตาละฮาหปโซคาคีนี่เอาเวทีไว้ด้เลยโซคาหนีเชอเถอดอประตูเวีเราจป่าโู้คอที่รมีที่เราที่เล็กๆกับป่านี้เราวิบลอนนเดโซคหนีออท่อไปดา เนาะมันดัด no, ล like, um, hmm. ึกเร็วกว่าโกเวน่าต่ครเนี้เลอเวอชูเออเอาเวน่าโอทอเวน่าโชอาคุกกาวิบลอนี่เดอกาเบรียลเววิบรอนี่เดอทูเกพ่าซากะโมนีเวน่ากว่าเลยไอ้เฮฮีหลอดตาตีนผ้าเอ่อตาชูวีตาชูวานี่หรอบ้าช้าแต่เวน่ากว่าพวกสร้างาหาปลอดโซคาคีเนี่ยอาจจะที่เวน่าบาไม่เหมือนการเลยไอ้เฮฮีหลอดโซคาบีแต่เว เอออาค้ดแต่ตอนนี้ก็ขาดี่ถีเวน่ะแล้วก็หาปวดเรา้าคีวันี่แต่ทีเวน่าบาดเวเวตั้งใจตั้งลุ่นใครี่เด้อกราขาดด้วยอนนอกใจนี่ยป่าพันลกี่วได้แล้วคีดเวบวซาเกเวนาโอคาเนีจะชิลุยนี่ตาตที่ตาดีอินนอเค้นนอน์จีบานนี่หรอตั้งซ้อนี็กียวเวน่าต่เวคีจีคือคุยคิงโทกีจีเยตังใจตั้งกลุ่ลักเกิอตาคา เออเลยอกโขกว่าไมได้เลยขนลุกหมดตาเลยขนลุกอในที่ตอนนาบปลาโปรีนตระนาทุกี่ท่อที่จะนี่นี่อืมทอกี่ท่อตาลีเตวีไดาเลืตาลอก้ไว้โซคับแช่แต่เพื่ออยู่โกว่าไมได้เลยวัดสารป่าตึงวนารามเอาไว้ได้เลยอ่าลำปางจากกรป่านี่เพนนี่นี่เตวีดาบาตาเชวีดาวิดีโอตะคาหลอวิดีโอใครนี่ที่บ้านไว้ดาเลยอ่าวิดีโอปูนีเนอะเอาไว้ได้หรอโซคารเซปา เอระคาเตปาหัดดอาชว์ิบลอนี่ดหาเวฮ่าฮ่เวน่าวิบลอ,ลอนี่ประตูเวดาเลือกเลก,กปลา่าม,มาตาดิตวเดอป่าเชิร์เทอร์อตูลูเวดาป่าเลือกเฮฮิเรามีจิจานี่หมอ เนาเชอเธอรเวนาวิบลอนนี่แจะยึเต็เ่มก่านี้โอ้ทาเวน้าอชวอ่คู่กะวิบลอนกะเบอร์กะเบอร์เลยช่วงีช่วงวายเวน่ากว่าเลยเฮ้ยหลอตาสีผ้าพานกันเือเตเวนากว่าเลยเอาเวนาหาโปรดต่อคาิเนี่ยแต่ที่เวนาบาปว่านดูคาเวนาตาหมูกสนะเือเตยเวอตาขี้ตากลุดข้างนี่ปลารตาดูท่าหอมูนี่ตะการนี่เอาเวดูกว้ากี่ต่อคาผ่านดูต่อคาผ่านดูเนี่ยมีเลยพระนครเนาะทิตะคุณู อาเวกิเวด้าวัดสารป่าตึงวนารามอคู่หลออาเวป่าพระโทศเวด้าใจเดวด้าเลือตาของพุงบุญเนื้อฮะโโดตอฆ่าลักขีปาเคลนันเอเดิปาเดวิด้าตาปลตาขี้ฮันโดเวด้าชูเทบอกว่าตาล้อนี้ก่อเวด้าเลยเลียบคลองชนและประธานหนอบุลุษเวด้าสาดออ่าลำราชพัฒน์ลำปางยูนิเวอร์ซิตี้ปดะตูอ่ายูนิเวอร์ซิตี้เดพลด แ่นี้แต่ไม่ด้เลยปุไว้ได้เสือกันนี่ประหาดอดชวบีบลอนด์เดี๋ยวไปที่้าไได้ดูพเธอพธดูหนออาเฮช d ทีหนอเลือกเล่นกับป่าดอกกะโตวไว้ได้ดอตาอตาออนดอมีโพธิพี่โพเลือกที่เราไว้ได้ลราตอกขาวนันวนี้เนาอาวุธเดี๋ยวไปที่จะนบรีเดียดเ๋ยวจะเรามาปฏิเว้นอปากให่งท่เราหน้าชูเละ อืมตัวไม่เลยเลตัวเพลเลถ้าพมุพุปัสสะกุบลนี่เด้อเจ้าไม่ได้เลยซอคาผ่านด้วยหมอป่าพลัสเวเจ้าไปด้เวนัสเซอร์กันเลยเราปฏิทินจะมีขอเราเราปฏิทินเราด้วยพมุพุปัสสะรหไนี้ให้ชินอรนที่ตัเด็กให้เราประมกให้เราปิทินก็อากได้ตอนั้เด้อปรตูหลวเมียติอาตาพุติ้าว่บลนี่เด้อไปช่วงที่ช่วงวากยออร์ตัเด้อประมาณย้อนเนื้อศูนนี่หรอบ้าช้าหาเจ้านมไตั้งรี่น้าคันี่เเ้อวิบลนี่เด้อเนาะตจวตัดปัดสาวะถ้าเรามีมาให้ก ปาพุตาล่าฮะปอตาขีอามิเลสุทิพงเนาะอาตาอเวดาคิชิเตินนี่โดปราชาเวดาถอยยะก้านละอาเวดาเยชินุนี่อามิเลสุพน์เทเวดาสุพน์นี่หรอไม่ปลาดันดูขาตาหัวมูนี่เนาะเอาเว้เห็ดูกว่าเวดาซะเนอะตาหัวมูลันดูขาเวดานี่วิบลอนี่เด้ออาตาจ่าตาเทเวดาพุทโธคาเดิมเมื่อนี่เนาประตูเพนี่นี่เด้อวิบลอนี่เดอเนะเชอร์เทอร์ เนอกวบล้อทีอ่เดิรรอนอชื่อกพาซากมเนตาเริกว่าอาโวเดอนชือกพานี่กินมาตาอาวเลอเดอพูตอเฟนี่ขนาดเไว้แต่ดูกว่าต่อคาเลต้าของมูดีบ้าเดต่อคาเตวน่ดาเดไปให้ี่หลอดชนเดอเดินมาบ้านลมเอเอาไว้ดูกว่ากได้ก,กตอคาเตาของมูด,ดิบ เดที่จะนอเียเรื่องางของมือุเนาะที่ว้าได้่อคัดเซอร์การนเด็บปวดแล้าไาคีเคเคเกะเหตุืเพนีดเดอคันเชื่องเชื่อว่าได้เพนีนี้เชื่อเธอกนาทว่าได้าอชูเนาะิบลอนนี่เด็ดจุ่พวกเกลือตีกัไว้ดจู่พวนถือผ้าตักหอได้แลวก็แล้วต่างของมุ๋ยเื่องความอ้นงาวงาเราก็เซรอคัดเซอร์ป้านี้เดินไปเชอเธอถือผ้าเวลาตาเลือกกะิ่งลาดใจันี่นี่เปลาอคันก้วก็เราคือเราจะึ่กีบ้หัวป แต่ชิลุยนี่เนี่แต่ทีบท่บัตรใจนอนแค่นอนข้อบาทเจว์ตัวไมลตาที่บัตรก็มูล่ารเงินเรอซาเ,เกาตกิจทบ้าเลยจีเดอร์ไม่ออนเลตาีจัเลเจว้าอืมอาูแต่ตอนนี้เดอเอาเวแต่ไม่เทปอ่าชอผอย้ากากิจาตมีบาเนะาะเอ,อาเว่าฮอดต่อค่าขีอเมลสูที่พง,งากานทีเวตาที่จีบ้าไม่มตา,า,าตาจาการเลละเฮ่ยหรอเอ่อต่อค่า เออเ,อส,ส,เาาอสอไปน่ชูเทวดาเจเจนี่เอ่ออาคนนี้หนอตังอ้งซ้อนนี่กุยกีเวด้าสูมิญเจิเทวดาปาชัวหน้าใกล้นี่โดเอาเวดาปล่ะหัปอดตคาคินีที่เวดาเลิกตอคาเสือไปนี่เด้อเนาะที่ตตั้งที่ตั้งลาเกตษานิอาคคตัตอนนี้สาิยาบ้านที่ทาเวดีดบ้าเมตาวิตากลาตะคาคาซซ่ เลอเอาเวด้าเอ็ดดอเฮมมาบูเอ็ดดอเฮมาบากิตาอาโคตตาดอนี้ตเวด้าเนาะึงไมเลือตาที่ตาใจนี่วีบลอนคือซาดยาบัลลีตาใครดีดเมินรามดด้หรอเาเนาจะไม่ยู่อยู่ละกีักษาบ้าอาโคตตาดอนีเดาการโเอ่อมาบูกีเวด้าสวบมอซ卡เลตาเอ่อถอยหนาก้าเลตาชาวที่ภาพบลอนด์เดา มาบุลนเนี่ยกินนี่กิไว้ได้เอ่อตาวีตากันหลาหลาเฮฮิหว้ได้ซอคาอชูสีตาพาเลเอ่อตะตาที่ออบาวทีตาผานี่หรอตากะซอนี่กลุ่ยไว้ได้ตื่เพนนี่นี่หรออืออากูตตอนนี้เดิมไม่ไว้ได้ตาวีตาคาเลอัเกทสผาสีเนี่ยเราจะมีกิตะากิตเราพูดเราไปที่ยี่ตอนเดอ่ากะจมมือกาส่งอนเดีเยอะกันดูกว่าเนาอุตสิกนต้าวมูรบารเยนี่อัดดขาไว้ได้ที่เจี๊ยบกเนาขอที่มวยกะ โชลอบ้าทอยากจะตะเพื่อทีเจวิบลอดีได้อยากอ่าปียกกว่าตะมูนก่อที่ฟ้ากอที่บนนองโอเคอเคยากจะดูกว่าตะมูนก่อที่ฟ้าเนอบอกกว่าตะกุอีเท่ไห่เนี่ยเวเชอร์เทอร์เวด้าเพนนีนี้เดินเนี่ยโอท่ออาชูอาคุก้าักับเบอร์เกตเวด้าีเนาะอ่าเนี่ยคือผ่านในวัดตาลี kam lumian gua kemudian jatih hmm เแทนมันจะนั่งคู่เขายู่วันสามส่คนนั่งครเขยเอาไว้เนี่ยโข้าหผาดูเตยพระด้วยกูมองตาถีเดี๋ยวไดาตาชิโนกิลรกก็มูนโนเสกาเออเฮียนี่เตะได้เด็กวเกะนี่นี่ตาชิโนกะมีคนใส่บาตรทำไมไปเปิดบาตแล้วก็รับของใส่บาตรอีหรอโซารข้าดูเตะพระกลกี่เวร์บาตรจัดนด้โอ้ท่อโชว่้านมันดัดดีเลยแต่พระสามรูปเห็นเออตาวตาถีหอเป็นยังไงบ้า กตีเนี้ยเกิดตาตาดูอกเี๋ยตาตา那个咱手ต偷扒了对不对？แล้วก็ต่อขาโบทิ่งเอาใส่ไซบาด่ะเออว่าชาติถงยากาตาจานทานี้มันจะให้ให้เหรอตาบูตาชกันเนาะเดียวนี้ขาจตาตาชิลกว่าเปียนเอยตาเลยว่าชาติโถงยากาตั้งไรเหรอส่บาดเขาเปิด tóc <laughs> ừ. chảy ra không, từ lâu lâu tao mới được tao đi tao mới đi, không tao đi du du bả, tao cũng làm OK, okay. Từ, từ qua chưa bao giờ tổng โอเคเอาเวรนี่น่ะมีเวลาตางีตาตุลาคมเลยปัจจุบันที่มาตาเกเท่าตาใจ20บาทเนาะเอาโคดตอนนี้เด้อมีเวลาตางสรคคันเลยเอ่อจะหีเหนเวลาเลยใช้ตาที่อยู่เนาะดีเอ่อเฮ็ดแตงื่เปียกตะมุดก่อติตะฝ่านี่ล้อโอเคปรับพันสิ่งอย่าชุบบ่จะได้ล่ะตามเด้อ